เจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าร่ำไห้ เผยแชทพิมรี่พาย ทำเสียความรู้สึกคนทำมาหากิน เจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าร่ำไห้ เผยแชทพิมรี่พาย หลังโดนเบี้ยวจ่ายเงิน แต่ละคำที่พิมพ์เจ็บถึงขั้วหัวใจคนทำมาหากิน จากกรณีของพิมรี่พายและคุณกบที่ออกมาร้องเรียนว่าพิมรี่พายเบี้ยวสัญญาในการผลิตน้ำปลาร้าจากที่จะจ้างผลิตเป็นล้านขวด กลายเป็นว่าพิมรี่พายรับไปแค่ สามหมื่น ขวด แล้วยังไม่จ่ายเงิน ทั้งที่คุณกบลงทุนทำโรงงานใหม่ ออกรถบรรทุกใหม่ เพื่อการนี้โดยเฉพาะ ในขณะที่พิมรี่พายก็สวนมาว่าน้ำปลาร้าจากโรงงานคุณกบไม่ได้มาตรฐาน แล้วตนจะรับเพื่อเอามาขายของได้อย่างไร ล่าสุดคุณกบเผยในรายการโหนกระแสว่าได้รู้จักกับพิมรี่พายผ่านทางโรงงานปลาร้าอีกเจ้า เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ หกสี่ ก่อนจะนัดเจอกันกับพิมรี่พายที่กรุงเทพ และพิมรี่พายต้องการให้ตนผลิตน้ำปลาร้าทั้งหมด สิบ ล้านขวด ตกวันละ ห้าแสน ขวด ซึ่งตนบอกไปว่าไม่มีใครทำได้หรอก เพราะตัวเองก็มีโรงงานผลิตให้กับแบรนด์อื่นอยู่แล้ว แต่พิมรี่พายก็โน้มน้าวให้ตนเองหยุดผลิตแบรนด์อื่น แล้วมารับจ้างผลิตให้พิมรี่พายเพียงคนเดียวพร้อมวางแผนและสร้างโรงงานขึ้นมาโดยเฉพาะ ด้วยความที่ตนติดตามมาด้วยก่อนหน้านี้ จึงตอบตกลงไป แล้วลงทุนขยายโรงงานเพื่อรับดีลนี้ ที่มีการกำหนดการผลิตไว้ที่ หนึ่งแสน ขวดต่อวัน จึงได้กู้เงินมาสร้างโรงงานจำนวน สอง ล้านบาท ล็อตแรกที่เริ่มทำเป็นช่วงเดือนเมษายน โดยโรงงานจะผลิตได้จำนวน หกหมื่น ขวดต่อวัน และจัดส่งสินค้าแบบไม่มีปัญหาอะไร และยังสอบถามไปทางพิมรี่พายอีกว่าสินค้าเป็นยังไง ทางพิธีกรอย่างคุณหนุ่มกรรชัยได้สอบถามเรื่องเกิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วทำไมเพิ่งจะมาฟ้อง คุณกบก็ได้ให้คำตอบว่า เพราะเห็นว่าตอนนั้นเขามีกระแสอยู่ทางเราก็เก็บรวบรวมข้อมูลหลักฐาน แล้วอีกอย่าง ตอนนั้นพิมรี่พายมีประเด็นเกี่ยวกับคลินิกอยู่ ก็เห็นกระแสโจมตีกับอีกฝ่าย คุณกบได้กล่าวต่ออีกว่า ทั้งนี้ขวดน้ำปลาร้าที่ผลิตขึ้นมา ติดแบรนด์แม่อีพิมไปแล้ว ทำให้ไปขายต่อกับเจ้าอื่นไม่ได้ ซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้น ยังมีค่าก่อสร้างโรงงานอีก ห้า ล้านบาท อีกทั้งตนยังให้ลูกเลิกขายของส่งในตลาด เพื่อมาดูแลโรงงานดังกล่าวและที่ผ่านมาไม่มีรายได้ไปฟ้องร้อง เพราะนำโฉนดที่ดินไปจำนองและถูกยึด ประกอบกับกระแสของพิมรี่พายดีมาก จึงทำได้เพียงแค่นั่งมอง ยังคงยืนยันว่าต้องการจะฟ้องร้อง และหลังเกิดเรื่องฝ่ายพิมรี่พายก็ไม่เคยติดต่อเข้ามาชี้แจง นอกจากนี้ช่วงหนึ่งคุณกบยังโชว์แชทที่พูดคุยกับพิมรี่พายเรื่องน้ำปลาร้า พร้อมกับต่อว่าเธอผลิตน้ำปลาร้าไม่ได้มาตรฐาน จึงไม่รับของจากโรงงานของคุณกบ